เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน
อรอนงค์สิริวชิระผักตอนที่ 4
อรอนงค์มีชื่อเล่นว่าอะไรนั้น หรือว่าทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ให้หาฟังเองในคลิปก่อนหน้านี้นะ กูจะไม่ทวนความ ไปกันเร็วๆเลยดีกว่า คลิปนี้กูจะเล่าถึงชีวิตวัยเรียนบ้าง อรอนงค์จะวนเวียนอยู่แค่ 2-3 จังหวัด ก็แถวแถวร้อยเอ็ดชัยภูมิชลบุรี มีความรักในการกีฬาเป็นอย่างมาก จนถึงกับเข้าไปเรียนในสถาบันการพละศึกษา ที่ตั้งก็แถวแถวชลบุรีพัทยาบางแสน หาต่อเองละกันว่าเรียนที่ไหน การที่ชอบเรียนพละและรักการกีฬานี้ทำให้มีประโยชน์ในการรับราชการทหารในอนาคต เพราะเป็นทหารต้องคล่องแคล่วว่องไวประสาทสัมผัสไว ยิ่งเวลาปั่นจักรยานหากเรียบร้อยมัวแต่นั่งพับเพียบ มันก็ไม่ทันใจท่านประธานบริษัท เพื่อนของอรอนงค์บางคนก็จบด้านการกีฬาเช่นกัน แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปหรอก ดูอย่างคุณหญิงเบลชยุตรานั่นปะไร จบบัญชีมาแต่ความทะมัดทะแมงแบบทอมบอย ก็อาจทำให้มีภาษีและเป็นต้นทุนในการเป็นทหาร อย่าไปเหมาหมดว่าบอดี้การ์ดต้องเป็นทอมบอย เป็นหญิงแท้ๆก็มี ก็อรอนงค์ไงหญิงแท้ 100% เวลาเรียนนั้น แม้แต่ตอนใส่ชุดวิ่งหรือชุดพละ อรอนงค์ก็ติดนิสัยโพสท่าถ่ายรูปเหมือนเดิม ชู2 นิ้วบ้าง มือเกาะสะโพกบ้าง ทำแก้มตุ๋ยบ้าง และมักจะแลบลิ้นเหมือนปอบเดือนสิบ ไม่รู้เป็นไรติดท่าแลบลิ้น เหมือนจะเป็นนิสัยหรือสันดานหรือวาสนาที่ติดมาจากชาติก่อน หรือว่าเลียเก่งก็ไม่รู้ทำให้ควบคุมลิ้นไม่ค่อยได้ บางภาพก็สวย แต่บางภาพก็สยองนะอรอนงค์ หากได้เป็นคุณหญิงแล้ว ต้องพยายามฝึกให้ได้แบบเจ้าคุณแพะนะจ๊ะ จากเดิมที่ท่านนมแบนท่านก็ฝึกจนนมโต จากเดิมที่ท่านโชว์หน้าอกโก่งเก้นโชว์รักแร้ ท่านก็นุ่งห่มมิดชิดปิดตั้งแต่คอถึงตาตุ่ม ต้องหัดนอบน้อมตามแบบเจ้านายให้ได้นะนง วัยรุ่นย่อมคู่กับเสียงเพลงเสียงดนตรี อรอนงค์เองก็เติบโตมาพร้อมศิลปินเอก ที่ทุกคนทราบดีว่าได้หักหลังแฟนเพลงฝั่งประชาธิปไตย ได้หักหลังแฟนเพลงที่หลงคิดว่าร้องเพลงเพื่อชีวิต ได้หักหลังแฟนเพลงโดยการเข้าทำเนียบไปกราบแนบหน้าอกอีตูบ ถ้าใช้เข้าร่างหรือเข้าสิงได้ กูคิดว่าแม่งคงทำแล้ว ออนอนงเองคลั่งไคล้ศิลปินเอกมาก ซึ่งคาดว่าจะได้เป็นศิลปินแห่งชาติในไม่ช้า เพราะรับสายสะพายอวยยศไปไม่นานนี้ การติดภาพไว้ที่ประตูห้องนั้น แสดงว่าออนอนงรักศิลปินเอกมาก ประกอบกับศิลปินท่านนี้ได้วิ่งขอทาน วิ่งยาวไกลยิ่งกว่าชูชกทะลุทะลวงเข้าป่าเขาวงกต เงินที่ได้มานั้นนำมาซึ่งชื่อเสียงคำสรรเสริญการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าและเครื่องลาดหน้า มันช่างเป็นความดีงามในอุดมคติเสียนี่กระไร สมแล้วที่ทหารองค์รามแบบออนอนงได้บูชาและเชิดชูมาตลอดตั้งแต่วัยเรียนจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าการศึกษาด้านกีฬาจะทำให้ออนอนงมีรูปร่างสะโอดสะอง ไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไป กำลังเต็มไม้เต็มมือท่านประธาน แต่สิ่งหนึ่งที่ออนอนงควรศึกษาเพิ่มก็คือ วิชาสุขศึกษา เวลาแปรงฟันอย่าเอาแปรงไปวางแบบนั้นนะนง กูดูแล้วท่าทางนี่จะเป็นห้องส้วมสาธารณะ ไม่ก็ส้วมในโรงยิมในวิทยาลัยนั่นล่ะ กูเห็นสายฉีดชักโครกด้านหลัง และด้ามจับประตูที่ใหญ่เกินเบอร์ที่ใช้ในบ้าน คืองี้นะออนอนง การจะเป็นสตรีชั้นสูงนั้น ต้องสะอาดและพิถีพิถันไปทุกเรื่อง คิดง่ายๆนะนง ก่อนนงมาแปรงฟันมีใครไม่รู้เกิดท้องเสียมาเข้าห้องส้วม แล้วมันก็เช็ดก้นแบบรีบๆมือเปื้อนออกมา พอมาถึงก๊อกน้ำ ก๊อกก็เปื้อนขี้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  น้ำที่ล้างก็กระเซ็นไปทุกองศา รวมทั้งที่ที่ออนอนงวางแปรงสีฟันด้วย ไม่ต้องให้เราบรรยายต่อนะนง หากว่านงยังทำนิสัยนี้ที่โรงแรมในเยอรมัน ท่านประธานจะติดเชื้อตอนจูบปากนงนะ ไม่อยากจะเซตต่อแล้ว ช่วงนี้กูเอารูปเพื่อนๆของนงที่ทำงานแบบนงมาให้ดู ไม่ได้เกี่ยวกับนงหรอกแต่จะชี้ให้เห็นความสำคัญ ของการรักษาความสะอาดอีกอย่างหนึ่ง เผื่อนงได้เป็นคุณหญิงวันไหนจะได้วางตัวได้เหมาะสม หากครูสอนพวกมึงว่า ทหารกล้ามีหน้าที่ปกป้องชาติก็ให้ดูนี่ซะ ทหารบางคนทำหน้าที่แค่วิ่งถ่ายรูปให้เจ้านาย ซึ่งเป็นงานถนัดของคนเล่นกล้องแบบนง เวลานายเดินทางไปไหน ก็ต้องมีบอดี้การ์ดหญิงตามไปด้วย 2-3 คน ไปถ่ายรูปไปช่วยส่งของใส่พานแวะแจกประชาชน และหากเจ้านายกราบพระกราบเจ้า แบบกราบซีเมนต์ร้อนๆก็ต้องย่อเข่าลงไปหน้าพื้นตามเจ้านาย เพื่อนของนงต้องคุกเข่าตามส่วนคนถือร่มไอติมวอนก็ต้องย่อด้วย จากนั้นบอดี้การ์ดหญิงจะยื่นแขนรอไว้เลย ตอนแรกกูก็งงว่าทำไมต้องทำแขนแบบนั้น พอเจ้านายพูดคุยสนทนากับพระเสร็จ เจ้านายก็จะเกาะแขนบอดี้การ์ดให้ช่วยพยุงยืน แล้วพนักงานเปิดประตูรถที่คุกเข่ารอปิดประตู ก็จะคลานเข่าปิดประตูแล้วคลานเข่าออกมา ส่วนบอดี้การ์ดจะวิ่งอ้อมหลังรถไปขึ้นประตูอีกฝั่ง นั่งประกบเจ้านายแล้วให้เจ้านายโบกมือสร้างภาพ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเขาดำทำเพื่อเธอ งานที่นงทำนั้นหากไม่ผ่านการฝึกพละศึกษามาอย่างหนัก มีหรือจะย่อตัวได้ทัน มีหรือจะวิ่งอ้อมหลังรถมาขึ้นรถได้ว่องไว มีหรือจะมีแรงใช้ท่อนแขนน้อยๆเป็นตะขอให้คนบางคนลุกยืน ทั้งๆที่ตัวนงนั้นหัวเข่าดำแล้วดำอีก ต้องคุกเข่าทั้งๆที่ใส่กระโปรงสั้น หากกูเป็นเจ้านายของออนอนง กูจะถามว่าร้อนหัวเข่าไหม แล้วกูจะออกคำสั่งว่าไม่ต้องคุกเข่า ไม่ต้องพยุงเราเรายังไม่แก่ แขนเรายังมีแรง คลิปนี้กูแอบสะเทือนใจตรงตาลุงที่คลานเข่าปิดประตูรถ กูเกิดมาทั้งหมู่บ้านก็ไม่เห็นมีใครทำแบบนี้ ทั้งน่าสมเพชและน่าทุเรศ กูถามหน่อยคนแถวบ้านพวกมึง กราบพระกันขนาดนี้เลยเหรอ นี่ช่วงโควิดนะเว้ย พื้นซีเมนต์สกปรกมือที่นาบลงพื้น ก็เอาไปเปื้อนเบาะรถอีก หรือว่ามีอ่างล้างมือทองคำในรถวะ อาจเป็นไปได้นะใครจะรู้
จบตอนออนอนงค์สิริวชิระผักตอนที่4
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี